ไฟครับเครื่องปั่นไฟ ควายทองบ่
ควายทอง
เอาครับ เครื่องติดแต่ไม่มีไฟครับนี่เลยเห็นว่าไฟมันออกไหม
เออ
อ่า
นี่แม่นมองนี่นะ
แมน
โอ้ยโสโครก
เอ วี อาร์ มัน นี่เบิ่งตัวนี้แล้วนี่
นี่บ่
เป็นนี่ แปลงทานมันนี่ แปลงทานแตกอยู่
แต่นั้นอยู่ที่ไหน ไอ้ แปลง ทาแปลงคัดแปลงทาหน้ายางนะ เพื่อมาคัดขี้ฝุ่นเอานะ
บอกว่าแปลงทานนี่แกแปลงทานเลย
บ่ ทำไม อะไรวัดบ้างเนาะ
ฮะบอแก้วมันละ
วัดเบิ่งอยู่ แกตัวนี้
แอบ กับตัวนี้ เบอร์อะไรเบอร์สิบเบอร์แปด
แปดมัด
ประแจแวนมันมีเนาะเอาประแจ ที
นี่จำได้ตัวนี้ของนี้ได้
โอ้ เอ วี อาร์ ทะลุครับ
เพิ่นว่าจะสร้างอัน
เอ วี อาร์ ทะลุ
แมนทะลุอยู่บ่
โอ้ เสียกินเสียกินขวดหนูอีกแล้วเลย ตัวนี้แปลงทานครับแปลงทานยังใส่ได้เนาะ แปลงฐานมันใช้ได้
เบิ่งไก่เลยเด้อ
เอามอไซค์ไปซื้อเอาน่ะก็อะไร
สตาร์ทเบิ้งอยู่วะนี่
ถามเบิ่งว่าอาหารอันไหนคนโอ้บ่ได้ดอกนะ
บ่เป็นหยังสตาร์ทติดอยู่
สตาร์ทน่ะได้อยู่แต่ว่าไผมันบ่
หมอตัวนี้มันไฟมันบออก
เขาเออไฟบ่ออกบ่ตาย
ตัวนี้มันแปลงตัวนี้มันนั่น เอ วี อาร์ ตัวนี้มันเอียงก่อน มันคุมไฟถ้าไฟมันเกินนี่ปรับนี่
เออ ฮะ
ปรับตัวอัน วี อาร์ นิดหน่อยเอาไขควงมาปรับเลยปรับหมุน ไฟมันตกมันไฟมันต่ำบ่พอสองร้อยนะ
หมุนลงเนี่ย
หมุนเออหมุนเอาเราสิปรับ
อันนี้น้อยเนี่ย
เอ๊ะ
อ๋อ
พี อาร์ เกิน วี อาร์
เอาเวลาเราสตาร์ทเนี่ยเราจะพาประกอบก็ได้ละก็บ่ได้ละมันต้องเอาถ่านใส่เนาะ
เนี่ย
ต้องเอาถ่านเอาแต่ถ่านใส่เนาะ แล้วมายังมาปรับตัวเดียว
ตาม
เดียวเด้
ไปดิ
ไปเอามอไซค์ไปคันเดียวน่ะ
มาแทรกมาเปลี่ยน เอ วี อาร์ กันแล้วครับ มาลองสตาร์ทเบิ้ล โอ้ความความความ ทุกติด อยู่นะครับมีไฟมาแล้ว วัดไฟสองร้อยแล้ว
ได้ละ
เออได้ วัดไฟบ้างนะหลง เอาสายไฟวัดลงนะ
อะไร
จิ้มเขาหูเลย
เอาตัวอะไรจิ้มตัวไหน
จิ้มรอด
ตัวไหนก็ได้
เออจิ้มเขาหูเลย แง่แง่แง่อะไรปะ เออหูมันตันตอนนั้น
เออเราต้องแตกเขาที่ได้
ไปวะครับ ก็เปลี่ยน เอ วี อาร์ ตัวนี้เนาะ แปลงทำมาเลยเปลี่ยน เอ วี อาร์ มันทะลุ เอ วี อาร์ ทะลุครับ เลยเปลี่ยนแพงอุบายอุบาย หาร้อยว่าสันโอ้ยขายไปขายไปสั่งเฮี้ยนสั่งบ้านมาจ้า คือว่าบ้านนอกเข้าโมมี ครับ
มันจะลาย
ร้านเดียวแต่ว่าอยู่ในซอปเปลี่ยนร้อยกว่าบาทสองร้อย
อืม ขายได้
ฉันสิบอกว่าสามร้อยกับพ่อบอกว่าสัน โอ้ยขายไปสั่งตึกกับพี่น้องโอ้ยราคาสร้างก็ไม่ได้ สร้างสิกินยังเลยครับห้าร้อยครับห้าร้อย
ร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบ สร้างสิกินยังขายแพงกว่าหวานบาย